พดาลาเชิญนะแม่คุณจ๋านะให้แม่มาไปไหว้แม่โพธิ์ศพองค์เดียวแม่เลี้ยงลูกทั้งโลกเอ่ย
แล้วทั้งโลก
ให้บันดาลเกินชูกลูกหลาน ทั้งหลายตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตถิ่นนี้เชิญนะพ่อองค์ดีไม่ว่าจะอยู่ ที่ไหนเจ้าถิ่นเจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องสังเกหะห้องที่คุณปรุงอาศัยพ่อบ้านแม่บ้านไปบริวารทั้งสี่
แล้วทั้งสี่
กุมาลากุมาลีที่อยู่กันมานานหลายเชิญมารับสาเวยเครื่องไอสาวันเครื่องเส้นปูนสารที่เขาจัด ถวายมีไปสี่สองหลักเข้ามาปักหน้าศาลว่าฉัดทั้งสองข้างนะเขาก็เตรียมไว้ให้ไปสีเทพพระนมไปสีพรหมก็รอตลอดทั้งบายสีต่อ ก็มีกันให้ก็มีทั้งหัวสุกร นอนบนศาลเลย
แล้วบนศาล
ทั้งไก่งอนนอนจานทั้งหมูโลมีให้ทั้งไข่เจียวผักยำงามคำเนื้อที่ก็มีแต่ของดีๆนะที่เขาจัดถวายทั้งต้มแดงต้มขาวไปทั้งขลาวหูช้างเอ
แล้ว ช้าง
ขันชัยจัดวางกันอยู่เลี้ยงลายมีข้าวไข่ ก็รู้ว่าอลาเอี่ยมว่าบายสีลูกเหลี่ยมไข่ยอดมีให้มีกระทั่งไข่กอดเนื้อที่ยอดบายสี
แล้วบายสี
ตั้งบุญบาละมีที่ท่านเป็นองค์ใหญ่ของข้าวก็มีของหวานก็มีจัดกระเต็มสำรับตั้งเหล้าไก่หมูกาบนะเขาก็มี กันให้มีทั้งกล้วยหวีงามน้ำมะพร้าวอ่อนว่าเครื่องทองข้าวช้อนอยู่ในขันหลักในขนมตัวขนมงามีกันอยู่ หลายหลากเอ่ยมากกันอยู่
แล้ว กันอยู่
มารับรององค์ครูก็ขอให้มีแต่ชัยทั้งตีนลงตีนศาลก็เลี้ยงกันจนทั่วเจ้าประคุณทูลหัวกันนาพ่อเอกชัยก็ให้มารับและมากำกับพร้อมกันเลย
แล้วพร้อมกัน
กลายเป็นมิ่งเป็นฝันกันตลอดไป
ตลอดไป
เอามหาเลิก